สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องดานะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด by ดาค่ะ วันนี้นะคะน้องดาจะพามารับชมนะคะ อีกตัวรถหนึ่งนะคะที่ขายดีเหมือนกัน แล้วก็ออปชั่นมาเต็มครบทั้งหมดเลยนะคะ ข้างข้างข้างนี้นะคะ คือตัวรุ่น Stormtrak นั่นเองค่ะ คันนี้เป็น Stormtrak สิบ Speed ค่ะ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ คันนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ออปชั่นช่วยการขับขี่ทุกอย่างมีมาครบในตัวรุ่น Stormtrak พี่ใหญ่คันนี้แล้ว ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ น้องนายมีแคมเปญพิเศษนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเลือกเป็นแคมเปญแบบดอกเบี้ยพิเศษนะคะพี่ๆหรือว่าพี่ๆจะเลือกเป็นแบบฟรีชุดแต่งนะ หรือว่าเป็นส่วนลดช่วยดาวนะคะ ติดต่อกันเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ ศูนย์แปดสี่ เก้าหกสี่สี่ ค่ะ เดี๋ยวพารับชมกันว่ารถ Stormtrak ทำไมออกรถกันเยอะมาก แล้วก็เทคโนโลยีที่มีในตัวรถมีอะไรบ้างนะคะ ที่ช่วยให้กับ ผู้ขับขี่ของตัวรถคันนี้เนาะ คันนี้เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันเลยนะคะ มาเริ่มต้นกันในส่วนของตัวด้านหน้าของตัวกระจังกันเลยก่อนนะคะ คันนี้เป็นกระจังฟอร์ดโลโก้ใหญ่พร้อมกับแผงด้านหน้าทั้งหมดนะคะ ที่เป็นรังผึ้งขนาดใหญ่สีดำเงานั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีที่ตกแต่งให้มันดูโดดเด่นกับตัวรถนะคะ เช่นตัวรถเป็นสีขาวนะคะ ตัวรถรุ่นคัน Stormtrak เนี่ยมีสามสีนะพี่ๆ มีสีขาวค่ะ สีดำแล้วก็สีเทาดำนั่นเองค่ะ คันนี้เนี่ยตกแต่งออกมาดูเรียบหรูมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับเอกลักษณ์ของตัวรุ่น Stormtrak นั่นเองก็คือไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็ จะเป็นไฟที่สามารถใช้ควบคู่กับในกรณีที่เราเปิดไฟสูงนั่นเองนะคะพี่ๆเนาะตัวนี้นะคะเป็นไฟที่เพิ่มความสว่างเพิ่มเติมมาให้นะคะ ในส่วนของตัวไฟ โคมไฟหน้าของเราเป็นแบบโคมไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะคะ ด้านในจะปรับมุมรังแสงหักเหให้อัตโนมัตินะคะ ในการขับขี่ขับขี่ไม่แยงตาผู้สวนทางไปมาในการขับขี่ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนมีอะคริลิกคำว่า Ranger ปั๊มที่ฝากระปุฝากระโปรงนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะพี่ๆด้านล่างลงมานะคะ จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ จะมีทั้งด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ตัวที่กระจกของตัวรถด้านข้างทั้งสองมุมเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกล่องเรดาร์เซ็นเซอร์ด้านล่างค่ะพี่ๆ คันนี้นะคะก็จะเป็นกล่องเรดาร์เตือนกันชนด้านหน้านะคะ แล้วก็เป็นระบบที่ช่วยเบรกนะคะ ในการช่วยเบรกอัจฉริยะในส่วนของตัวด้านหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีให้ทั้งตัวกล้องแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เลยนะคะะเป็นตัวที่ตรวจจับคนเดินถนนนั่นเองนะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะพี่ๆตัดกับตัวสีรถทั้งขาวและดำนั่นเอง มีเซ็นเซอร์เตือนกันชนให้พร้อมกับระบบที่มีตัวกล่องเรดาร์ให้ทุกอย่างเทคโนโลยีมีมาให้ครบในตัวรุ่น Stormtrak นะคะ เป็นตัวรุ่นท็อปมีจัดเต็มให้ทั้งหมดเลยค่ะ ห่วงลากจูงด้านล่างมีให้ สอง ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ไฟตัดหมอกค่ะ เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้มีมาให้ทั้งคู่หน้าจากโรงงานแล้วด้วยค่ะ คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อสีดำเงาค่ะพี่ๆสามนิ้วแบบนี้เลยนะคะ จากตัวโรงงานเอง ตัวล้อแม็กค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่น Stormtrak เลยนะคะ ของเขาจะเป็นตัวล้อแม็กที่เป็นลายสีดำด้านแบบนี้นะคะ ขัดคู่กับตัวสีที่สลับเป็นสีกาไฟนะคะ แล้วก็มีคลิปที่เป็นสีส้มให้แบบนี้ค่ะพี่ๆ คันนี้นะคะ ของตัวยางจะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะขอบขนาดของแม็กของเขาจะจะเป็นขอบแม็กยี่สิบนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวช่วงล่างของเขามีมาให้ครบเลยนะคะ ทั้ง เอ บี เอส นะคะ ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรก รอมป้องกันการพลิกคว่ำ เอช แอล เอ นะคะ ทั้งหมดมีมาให้ครบถ้วนเลยสำหรับตัวคันนี้นะคะดิสเบรกนะคะ อันนี้จะเป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะคะ ในตัวรุ่น Stormtrak ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวรถที่รองรับ Euro Five มาให้พี่ๆแล้วนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวอ่าเป็นสีเดียวกับเป็นสีดำเงานะคะพี่ๆนะ มีกล้องที่น้องดาแจ้งไปนะคะสามร้อยหกสิบองศาพร้อมกับไฟส่องข้างตัวรถนั่นเองนะคะ เพิ่มความสว่างและความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถ Ford คันนี้ด้วยนะ มีอะคริลิกคำว่า Stormtrak เพิ่มเติมมาให้ค่ะพี่ๆในส่วนของตัวกระจกด้านข้างจะมี blind spot นะคะ แจ้งเตือนมุมอับและก็มุมอับขณะถอยหลังให้กับพี่ๆด้วยนะคะ ในการใช้งาน ด้ามจับเป็นแบบ Smart Keyless นั่นเองนะคะ สามารถล็อกรถภายไปเพียงปลายนิ้วนะ แล้วก็คลายรถเพียงแค่ล้วงมือเปิดเท่านั้นเองค่ะ ด้านบนค่ะเป็นตัวราวหลังคานะคะ ของตัวรุ่น Stormtrak ที่เราสามารถปรับการใช้งานได้นะคะ สามารถปรับการใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านบนนะ และในส่วนด้านหลังค่ะคันนี้นะคะก็จะเป็น roll bar ของ Stormtrak ที่สามารถปรับระดับการใช้งานได้ทั้งหมด ห้า ระดับด้วยกันนะคะพี่ๆเนาะเนี่ยค่ะ ชอบการใช้งานแบบไหนนะคะ ก็เลื่อนไปได้เลยเผื่อพี่ๆใช้งานนะคะ ไปใช้ในวิศวกร พาดเหล็กพาดไม้ระยะความยาวของเขานะคะ สามารถปรับได้หมดเลยนะคะ แบบนี้เลยสติกเกอร์ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่น Stormtrak นั่นเองที่มีเพิ่มเติมเข้ามาให้ บันไดเหยียบขึ้นปีนกระบะด้านหลังนะคะ แล้วก็ไฟท้ายแบบตัวท็อปเลยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เต็มระบบค่ะ ในตัวรุ่น Stormtrak สี่คูณสอง นะคะ แล้วก็มีอะคริลิก Stormtrak เพิ่มเติมมากล้องด้านหลังค่ะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม พร้อมกับตัวกุญแจที่สามารถล็อกฝาท้ายคันนี้ได้ด้วยนะคะอ่ะก็จะมีมาให้ครบเลย ด้านหลังกันชนท้ายเดิมๆเป็นตัว สีดำเงาค่ะ พร้อมกับเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวฝาท้ายค่ะ เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงมาให้แล้วนะคะพี่ๆ แล้วรถคันนี้ของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟ zone lighting ให้นะคะ เราสามารถเปิดความสว่างกับตัวรถตัวไฟในส่วนของตัวด้านหลังที่ตัวรถได้เลยนะคะ มี liner มาให้แล้ว มีส่วนในส่วนของตัว ป้องไฟ นี้นะคะ มาให้หนึ่งช่องนะคะพี่ๆในการใช้งานนะคะสามารถใช้หมูกระทะหนีบผมใช้งานอิเล็กทรอนิกส์ได้ทั่วไปเลยด้วยนะคะอ่า นี่เลยหรูๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยการขับขี่มีมาให้ทั้งหมดเยอะมากๆนะคะมาดูภายในของตัวรถกันค่ะเริ่มต้นที่ภายในตัวรถนะคะจะเป็นตัวเบาะหนังพิเศษนะคะที่เป็นสีดำเงาอ่าดำเงานะคะของตัวโรงงานนะปักด้วยกับตัวสีเลื่อมที่เป็นสีแดงนั่นเองค่ะก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่น Stormtrak ตรงกลางจะมีที่วางแก้วมาให้สองตำแหน่งด้วยกันนะคะแล้วก็ด้านหลังจะมีรองรับ ISOFIX มาให้พี่ๆแล้วสามารถใช้งานได้เลยกับคาร์ซีทนะคะพร้อมกับแอร์ตอนหลังค่ะแล้วก็ตัวช่องไฟเสียบนะคะทั้งสอง สองร้อยสามสิบโวลต์นะคะแล้วก็ตัวสิบสองโวลต์มาพร้อมกับตัว ช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C ให้กับพี่ๆด้วยนะคะในส่วนของเรื่องความปลอดภัยนะคะของคันนี้นะน้องนามีถุงลมนิรภัยให้กับพี่ๆทั้งหมดเจ็ดลูกด้วยกันนะคะทั้งด้านหน้าด้านข้างม่านกระจกแล้วก็ที่หัวเข่าด้วยค่ะมาพร้อมกับระบบนะคะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยที่น้องดาแจ้งไปนะพี่ๆเนาะก็จะมีในส่วนของตัว เอ บี เอส อี บี ดี นะคะ อี เอส พี นะคะแล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีให้กับพี่ๆด้วยระบบออกตัวขณะ ลงจอดบนฐานทางลาดชันนะคะ เอช แอล เอ นะเบรกมือเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้ามาให้พี่ๆแล้วค่ะโหมดการขับขี่ของตัวรุ่น Stormtrak ของเรามีทั้งหมดสี่โหมดด้วยกันนะคะสามารถปรับเปลี่ยนตามการขับขี่ของลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเบาะที่สามารถปรับเบาะได้ทั้งหมดแปดทิศทางด้วยกันค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาให้แล้วมี แอล ไอ เอ็ม นะคะล็อกความเร็วมาให้มี Cruise Control พร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะคะในการใช้งานครบถ้วนเลยไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้มาให้แล้วค่ะพี่ๆอ่าแบบนี้เลยนะคะก็ครบถ้วนทั้งหมดนะคะตัว ไฟไอในส่วนของตัวแท่นชาร์จจะมีแท่นชาร์จไร้สายมาให้ค่ะพี่ๆนะตรงกลางมีในส่วนของตัว auto start stop มาให้แล้วด้วยนะคะครบถ้วนในการใช้งานเลยค่ะแบบนี้นะคะพวงมาลัยเป็นแบบหนังให้แล้วเรียบร้อยหน้าจอตรงกลางเป็นขนาดสิบสองนิ้วใหญ่ๆเต็มระบบแบบนี้เลยพร้อมกับหน้าจอเรือนไมล์ขนาดใหญ่เช่นกันสิบสองนิ้วเลยค่ะจัดให้เต็มทั้งหมดในตัวรุ่นนี้มีปุ่ม push start มาให้มีที่วางแก้วมาให้ด้วยทั้งสองฝั่งนะคะไฟหน้าออโต้ที่ปรับของความสูงที่ปรับของตัวแสงเรืองไมล์ก็มีมาให้แล้วนะคะไฟ zone lighting เราสามารถเปิดปิดได้ที่ตัวตัวนี้นะคะพี่ๆรูปรถนะเวลาที่พี่ๆลงรถแล้วอยากให้ความสว่างเวลาที่เราไปจอดที่มืดนะคะอยากให้ไฟด้านหลังช่วยติดนะคะก็สามารถกด zone lighting ของตัวรถคันนี้ได้เลยนะ เนี่ยค่ะก็เป็นตัวรถอีกรถหนึ่งที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยการขับขี่ของผู้ขับขี่ในตัวรถ Ford นะคะในตัวรุ่น Stormtrak พี่ใหญ่จัดเต็มทุกระบบให้กับพี่ๆเลยพร้อมกับราคาดีมากๆนะคะมาพร้อมกับแคมเปญที่น้องดาแจ้งไปนะดอกเบี้ยพิเศษหรือพี่ๆจะเลือกเป็นแบบฟรีชุดแต่งเต็มนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยศูนย์ แปด สี่ค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ค่ะน้องดามีรถพร้อมส่งมอบนะคะทุกสีทุกรุ่นแล้วก็ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่หน้าบ้านฟรีทุกจังหวัดนะคะ ทั่วประเทศลูกค้าอยู่จังหวัดไหนไม่ต้องวิ่งมาเซ็นที่กรุงเทพนะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านค่ะ แล้วก็นำรถหล่อๆแบบนี้นะคะ ตกแต่งทุกขั้นตอนถ่ายรูปให้ลูกค้าดู แล้วก็จนขับรถไปส่งให้กับลูกค้าถึงที่หน้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบอยากออกรถตัว Ford ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่ติดต่อกันเข้ามาหาน้องดาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Ford by ดาด้วยค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ